สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม นี่เรายังอยู่ที่เดิมนะก็รอนะรอ ป้ากับ น้ำมนต์แล้วก็แอดแอนนะครับ ที่อยู่ ในคลินิกอยู่นะครับ ยังไม่ออกมานะครับเอ็มก็ standby รออยู่หลังรถนะฮะเนี่ยนั่ง ชิวๆนะครับ กับบรรยากาศยามเย็น ในตัวเมืองสกลนครนะครับ โอ้วัยรุ่น วัยรุ่น เอ วัยรุ่น ซาเล้งวัยรุ่นซาเล้งนะครับนี่บรรยากาศสดๆนะครับ ระหว่าง ที่รอนะ ระหว่างสดบรรยากาศสดๆระหว่างที่รอป้าแล้วก็น้ำมนต์นะครับกำลัง หาหมอที่คลินิกนะครับ จินนะฮะคลินิกจินคลินิกดังของ สกลนครนะครับ ที่ใครที่อยู่ ในเมืองก็น่าจะ รู้จักดีนะฮะก็เป็นคลินิกเสริมความหล่อนะเสริมความหล่อเสริมความงามนะครับผม อ้าว แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่ ไม่ใช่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 ยังยังยัง ยังยัง FC ยัง บอกออกมา ก็นั่งรอนะ standby นะครับ เตรียมที่จะ เดินทางกลับนะฮะ ภารกิจ ก็ออกมาตั้งแต่เที่ยงนะ ประมาณเที่ยง5 โมงเที่ยงนะครับ ก็ยาวๆเลยวันนี้ แล้วพรุ่งนี้เอ็มก็เดินทางกลับนะช่วงบ่าย มาอัปเดตนะ อัปเดตล่าสุด บรรยากาศสดๆเลย ในเมืองเป็นเด็กในเมืองมาเนี่ย วันนี้ขออนุญาตเป็นเด็กในเมือง1 วันนะครับ เดี๋ยวอัปเดตข่าวที่ จำปาดงหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดดู ทีมงานนะครับที่อยู่โคกหนองนา อ๋อ ลุงช่างก็ไปไถนานะ ปั่นนานะครับ เตรียมดำนานะครับ แล้วก็ ขนกล้านะฮะ ขนกล้าเตรียมดำนา ก็อัปเดตนะ อัปเดตนี่มาดูเสือนะ ช่องเสือ เสียพาไปนะ ช่องเสียพาไปนะ อยู่กับเสียพาไปนะตอนนี้นะ
มื้อนี้ก็แต่
เสียนะเราอยู่เสียนะโอ้ย ครับ กำลังขนกล้ากันมันเลยนะครับ ลงที่จำปาดงนะครับ ที่โคกหนองนา อัปเดตนะอัปเดต
บ่เป็นหยังขยายให้
ก็ย้ายละ ย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ดำนะพรุ่งนี้
ไม่ได้ มันยืน
อัปเดตนะอัปเดตข่าวสารที่จำปาดงนะครับ ก็ ขนกล้าแล้วนะครับขนกล้าละ เตรียมดำนา ก็ถ่ายบรรยากาศช่วงเย็นนะครับที่สกลนครให้ดูนะครับช่วงเย็น ยามเย็นนะครับ เดี๋ยวอัปเดตสดๆเรียวๆนะที่วังปู่ปาริจิตนาคราชไม่ใช่ <laughs> ล่ำพิษเราเลยอัปเดตเรียวๆนะฮะที่ สกลนครนะฮะเนี่ยอยู่หน้าคลินิกนะอยู่หน้าคลินิก หน้าคลินิกจินนะฮะ Strong Strong Wish.